Case Study ชุดที่ สอง รับคำสั่งซื้อจากลูกค้ามาทำใบเสนอราคาหรือว่า Sale Order วันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกแปด ได้รับคำสั่งซื้อจากบริษัทไอลิทจำกัด โดยลูกค้าต้องการโถปัสสาวะชาย สอง ชุด ชุดละ ห้าพันสองร้อย บาท สุขภัณฑ์ชักโครก สอง ชุด ชุดละ สี่พันเจ็ดร้อย บาท และชุดสายฉีดชำระ สอง ชิ้น ชิ้นละ ห้าร้อยสามสิบ บาท สำหรับเดือนนี้ทางบริษัทมีโปรโมชั่นพิเศษซื้อครบ สองหมื่น บาท มีส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขการชำระเงินภายใน สามสิบ วัน หน้าตาโปรแกรมของเราก็จะเป็นแบบนี้ให้คลิกเข้าไปที่ Order to Cash หลังจากนั้นให้เลือกที่คำสั่งซื้อจากลูกค้าหรือว่า Sale Order คลิกที่ซ้ายมือมุมบนคำว่าเพิ่มหรือว่าเครื่องหมายบวก เลือกวันที่ตาม Case Study คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์ จากนั้นเลือกที่ชื่อลูกค้าให้เลือกบริษัท ไอริส Credit Term ของเราจะเป็น สามสิบ วัน อ้างอิงใบเสนอราคายังเราจะยังไม่มีเพราะว่าเราทำที่ Sale Order เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เลือกที่พนักงานขายนะคะ กดบวก เราจะเลือกเป็นโลเซ่นะคะ หลังจากนั้นให้กดบันทึก คลังนะคะ ให้เลือกเป็นคลังขาย เราจะมีอยู่แค่คลังเดียว จากนั้นให้เลือกสินค้านะคะ รายการแรกนะคะ คือโถปัสสาวะชายนะคะ ทั้งหมด สอง ชุด จากนั้นกดเพิ่มรายการนะคะ เป็นสุขภัณฑ์ชักโครก สอง ชุด กดเพิ่มรายการชุดสายฉีดชำระนะคะ สอง ชิ้น หลังจากนั้นให้ใส่ส่วนลดนะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากนั้นตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้งนะคะ เมื่อมีมูลค่าส่วนลดขึ้นแล้วนะคะ และรายการได้ครบถ้วนแล้วให้กดบันทึก เราจะมาดูรายการนะคะว่า Sale Order ที่เราทำไปหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ให้คลิกเข้าไปที่รายการที่เราทำล่าสุดนะคะ คือ ไอริส หลังจากนั้นให้กดพิมพ์นะคะ หน้าตาของใบสั่งขายหรือว่า Sale Order ของเราก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ จะมีรายการสินค้านะคะ มีราคารวมแล้วก็มีมูลค่าส่วนลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้ให้ไปนะคะ มูลค่ายอดรวมสุทธินะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นการทำ Sale Order เรียบร้อยแล้วค่ะ